สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับ วันนี้คนเมืองหนาวก็อยากจะมารีวิวนะครับ รีวิวเป็นพวกกล้อง กล้องตัวนี้เพิ่งจะสั่งมาใหม่ครับ เป็นกล้อง 4K นะครับผม HD เนาะ เป็นกล้องวิดีโอที่สามารถดำน้ำลึกได้ถึง 30 เมตร แล้วคือความหมายว่าคนเมืองหนาวอยากจะมาลองดูภาพนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูหลังจากซื้อมา แล้วก็สั่งมาแล้วนี่กล้องเขาให้อะไรมาได้บ้างนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นกรอบที่จะใส่ คือกล้องตัวนี้นะครับ คือกรอบตัวนี้เป็นกรอบดำน้ำที่เขาแถมมานะฮะ ก็แล้วก็จะมีนี่ครับสายนี่จะเป็นสายรัด แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยก็คือน่าจะเป็นอุปกรณ์เฉพาะเขาเนี่ยแต่ตัวนี้มันเป็นตัวติดได้ แถมมาเยอะเลยนะครับนี่เลยนี่ครับทุกคน กับตัวนี้ก็น่าจะใช้เป็นตัวติดกับขากล้อง ใครมีขากล้องอยู่แล้วมาจิ้มบอลอยู่แล้วนะครับ สามารถแปลงใส่ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพนะครับ คือวันนี้คือเพิ่งจะเห่อของใหม่กัน เพิ่งจะเห่อของใหม่ครับ คือเพิ่งจะได้มานะครับ ก็นี่มีหลายตัวเลยนะครับแต่ตัวนี้คนเมืองหนาวมีแล้วไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ไอ้ดูดสัญญาณจากWi-Fi นะครับ นี่ตัวกล้องเป็นแบบนี้ครับนี่ทุกคนครับ ตัวกล้องเป็นแบบนี้ก็จะเป็นตัวใส่แบตใส่อะไรอยู่ตรงนี้ครบพร้อม คือคนเมืองหนาวเคยสั่งก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ถ่ายรูปหรือกล้องที่สั่งตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือเราจะผิดหวังในที่สิ่งที่มาไม่หนึ่งก็สองนะครับ ผิดหวังกับการจัดส่งหรือ คือมาไม่ตรงปกอะพวกนี้แต่ตอนนี้นะครับนี่กล้องตัวนี้สั่งได้เลย คือคนเมืองหนาวสั่งแล้วมาตรงปก 4K นะครับสามารถถ่ายได้ระดับ 4K ดำน้ำลึกได้เพราะเขามีตัวอุปกรณ์ตัวนี้มาครับทุกคนเรากำลังเห่อของใหม่อยู่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อตัวนี้สามารถหมุนใส่อย่างนี้ได้นะครับเนี่ยถ้าใครมีขาอยู่แล้วนะครับเนี่ยทุกคนครับสามารถหมุนใส่อย่างนี้ก็คือเราสามารถเอาไปใส่กล้องแล้วก็ถ่ายได้เลยนี่ใส่ตูดตัวนี้นะครับนี่อย่างนี้เลยทุกคนครับไปต่อกันอย่างนี้แล้วก็ยกขึ้นถ่ายได้เลยนะครับ คือแก้วนี่ตัวนี้ก็ติดแทนรถได้ คืออย่างที่เขารีวิว คนเมืองหนาวดูเขารีวิวสินค้าเขาในช็อปเขาเลยครับ ว่าเขาจะแถมจริงไหมเขาแถมมาหมดทุกอย่างอย่างที่เขารีวิวเพราะเราดูก่อนถึงจะซื้อ สามารถต่ออุปกรณ์ได้ คือไม่ต้องไปหาอีก ไม่ต้องไปจัดหาซื้อที่ไหนแล้วเขาจัดซื้อมาพวกนี้อย่าว่านะครับนี่ถ้าเราไปหาซื้อมันแพงมากแล้วก็หาซื้อยาก มันแพงเพราะมันหาซื้อยากนะครับ ตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่คืออยู่ในโปรโมชั่นของเขามันคือซึ่งมันราคามันก็ไม่ได้โดดหนีจากมาก เพิ่มอีกไม่กี่บาท เดี๋ยวจะให้มีภาพให้ดูกล้องตัวนี้ครับผมไปเลยครับ สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวจะมารีวิวกล้อง 4K ตัวซื้อมาใหม่นะครับ รีวิวในการรูปแบบ เดินดู ตอนนี้จะทดสอบการเดินนะครับ นี่ครับทดสอบการเดิน กล้อง 4K ตัวนี้นะครับนี่ ก็คือจะทดสอบการเดินดู ตอนนี้คนเมืองหนาวเดินนะครับ ก็คือ ปกติเราจะได้ใช้ตัวกันสั่นมาด้วย กันสั่นก็คือ ตัวระบบสั่นกันสั่นขากล้อง ไม้กิมบอลอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือเราเดินปกติไม่ได้เดินแบบแรง เดินถ่ายบล็อกธรรมดานะครับ นี่ อันนี้คือมุมความกว้างความไกลของกล้องนะครับนี่ ระยะ 20 เมตรนี้ก็ ชัดแจ๋วนะครับ 20 เมตรนี่ถ่ายชัดแจ๋วเลย ได้รูปแบบที่มาในรูปแบบอันนี้เลยนะครับ ก็ คือผมจะทดสอบ ตอนนี้คือทดสอบภาพมุมกว้างแล้วนะครับ เรามาทดสอบกระโดดดูนี่ครับนี่ คนมานาวกระโดดดูแล้วนะครับ ก็คือมันไม่กระตุกมากนะครับนี่ คือความหมายว่าตัวกล้องนี้มันไม่กระตุก ปกตินี่มันจะกระตุก อันนี้เราสะเทือนดูเคลื่อนไหวดูไม่เป็นไร นะครับรถไฟนี่ถ่ายไว้คันนี้ ปกติเราสะเทือนกระโดดอย่างนี้มันจะกระตุกแล้ว <laughs> โอ้โหครับ ถือว่าตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะครับ มีอะไรอีกที่คนเมืองหนาวไม่ทดสอบ จะเดินถ่ายดูแบบให้มันนิ่งๆนะครับ เหมือนกล้องโทรศัพท์มือถือ นะครับ นี่อันนี้คือถ่ายแบบนิ่ง ถ้าทุกคนก็คงถ่ายกล้องมันคงจะปล่อยนิ่งๆไปอยู่แล้วนะ ใช่ไหมเราจะไม่กระโดดมากหรอกเนาะเราต้องการภาพที่ คมชัดอยู่แล้ว นี่ อันนี้คือเราจะถ่ายไปเรื่อยๆ สไตล์ แพนกล้องธรรมดานะครับ นี่ กล้องภาพประมาณนี้ครับ 4K ตัวนี้ ภาพแค่นี้ 4K ได้ประมาณนี้ ถือว่าสวย คือในความคิดของเราคือกล้องตัวนี้ก็คือถ้าเราจะเอามาเป็นตัวมือที่สองในการจับภาพน่าจะ ตอบโจทย์ ถ้าเอามาตัวหลักเลย คงไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ เพราะว่าแบตจะหมดละ ที่ถ่ายมานี่30 กว่านาทีนะครับ แบตเริ่ม น่าจะได้เปลี่ยนก้อนแบตใหม่นะครับ ประมาณนี้นี่เลย ครับ ก็โอ้เดี๋ยวมาดูภาพกันนะครับ ตอนนี้คือคนไหนถ่ายกล้องแล้วยังไม่โหลดภาพ เดี๋ยวไปรอดูภาพกันว่าภาพได้มาขนาดไหน ภาพจะออกมา